นะคะ นี่ ค่ะ
Aber schon lange nicht mehr so hoch, ne?
คาสทาเนี่ย เกาลักเนาะค่ะ แบบที่แบบว่า แบบกินบ่ได้นะคะ ขนนี่ก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ แตกต่างอยู่เนาะ คมคือกัน แต่ว่าขนก็สิห่างกว่ากันจั่งซี้นะ นะ อันนี้หมายถึงว่าเขาแก่แล้วเนาะ อันนี้คาต้นอยู่ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่นะ ลูกก็สิคือกันนะคะ เห็นบ่คะลูกนะ ลูกเขาก็สิคือกันเนาะ เพียงแต่ว่ากินบ่ได้ อันพวกหมู่นี้เอาไปเฮ็ด อ่า แชมพูเนาะค่ะ สบู่แชมพูนะคะ กินบ่ได้ นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกของเขานะคะ คือจั่งลูกเกาลักที่เรากินได้นะคะ แต่ว่าก็กินบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ขนเขาก็คมคือกัน แต่ว่า อ่า ห่างกว่า เนาะ ขนเขาห่างกว่าแบบเกาลักกินได้นะคะ นะคะ แบบนี้กินบ่ได้นะคะ สำหรับเฮ็ดแต่ แชมพูค่ะ นะ ลูกเขากะนั่นนะคะ ขนห่างๆ ขนใหญ่ๆ คมๆ ต้นกะ ใหญ่ปานนี้นะคะ เบิ่งนั่นล่ะ พู้นละ พู้นน่ะ หลิ่วเลย ต้น ต้นนี้เนาะค่ะ ต้นนี้ค่ะ นั่นค่ะ ลูกเขาเนาะค่ะ คล้ายๆกันค่ะ นี่ค่ะ ลูกน้อย ลูกน้อยใหญ่คล้ายๆนั่นเนาะค่ะ ลูกน้อยใหญ่ คล้ายๆกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าผิวเขาค่ะ ผิวเขาจะบ่คือกัน ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น เกาลักเนาะค่ะ ที่กินบ่ได้นะคะ นี่ค่ะ กินไม่ได้เนาะค่ะ เอาไปทำ แชมพูค่ะ นี่ค่ะ หลายคักค่ะ นิสาเก็บ นี่เนาะค่ะ ลูกเขาเหมือนกันเลยค่ะ ผิวเขาก็จะเป็น ผิวจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ